สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันใน อี พี หนึ่งนะคะ เมียช่างพามาสกัดขดลวด แล้วก็ซ่อมนะคะ ตัวนี้คือมอเตอร์เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะช่างทองได้ mark แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะถอดเราต้อง mark ก่อนนะ
ตัวนี้เป็นมอเตอร์ induction นะครับ auto stop นะครับ
เอาอีกทีค่ะเผื่อไม่ได้ยิน
เป็นมอเตอร์ แบบ induction นะครับเป็นแล้วก็เป็น auto stop นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น limit นะครับ limit นะ ตัวนี้น่าจะเป็น limit ของ auto stop นะครับ ตัวนี้นะ ส่วนตัวที่จะมาดันตัวนี้จริงๆ ตัวตัวสวิตช์ auto stop เขาจะติดอยู่กับ
ตัวเครื่อง
ชุดชุดนี้นะครับ ชุดหัวลูกสูบนี่นะครับ ชุดหัวปั๊มนะอ่า ช่างก็
วันนี้ลูกค้าส่งมาจากต่างจังหวัดนะคะ
อ่าทำไมสีขาวครับ น่าจะ แต่ช่างช่างจะพันใหม่เป็น
เดี๋ยวมาดู
ลวดทองแดงให้นะครับ โอเคครับ
ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมเนาะ
เดี๋ยวสกัดเลยนะครับ
สกัดเลยค่ะ
สตาร์ทลง หกแปดสิบสิบสองนะครับ เราก็ดูไว้ก่อนนะครับ ดูไว้เพื่อไม่ให้เพี้ยนนะ
เดี๋ยว อี พี นี้เราก็จะเป็นการนับข้อมูลเดิมทั้งหมดเลยนะคะเนาะ โอ้ กระเด็นนะคะ
ใช่ครับ เขาจะกระเด็นนะครับ ก็เลยต้องเอามือ กันไว้นะครับ
กระเด็นอะ
กันเพื่อเขากระเด็นขึ้นมาโดนหน้าโดนตานะครับ ครับก็สกัดนะครับตอนนี้นะครับ ลวดก็ออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้จากหัวสายเขา เขาขาดนะครับเขาเละนะดูไม่ได้นะครับก็แต่ก็ยังสามารถดึงตรงชุดคอยออกตรงระหว่างเชื่อมคอยได้อยู่นะครับ แล้วก็สายรันนะครับก็สรุป ตัวนี้ก็ดูตรงสายคอมมอนไม่รู้เรื่องนะครับช็อตระเบิดนะ สายรันเขาพันสองเส้นนะครับเราก็จะยึดสายรันสายรันพันสองเส้น ชุดคอยต่อคอยก็สองเส้นนะครับมอเตอร์ตัวนี้พันสองเส้นนะครับ วัดได้เบอร์ เป็น หกสิบห้าครึ่งนะครับถ้าวัดนะ ครับผมก็อันนี้ก็เก็บข้อมูลนะครับสาย run สาย common สายสตาร์ทนะครับว่าเขาพันกี่เส้นนะครับเป็นขดลวดโลนะครับถ้าเวลาเขาเกิดอะไรขึ้นเขาจะเหนียวนะครับไม่เหมือนทองแดงนะ ทองแดงเขาจะเผาไหม้แล้วเขาจะเป็นเส้นใครเส้นมัน นะครับ ตัวนี้เขาจะละลายเป็นเหมือนเป็นปมเดียวกันแล้วก็ ส่วนข้อมูลก็เดี๋ยว ยังไงก็จะตอนพันก็จะให้ดูรอบอีกทีหนึ่งนะครับ รันพันสองเส้นสตาร์ทพันหนึ่งเส้นนะครับ โอเคครับ นี่นะครับเพราะว่าที่ให้ดูเยอะเพราะว่า หัวสายเขาดูไม่ได้นะครับเขาช็อตแล้วเขาเป็นปมเป็น ม้วนเดียวกันนะครับ วิธีดูว่ามอเตอร์ตัวนี้พัน กี่เส้นนะครับอันดับแรกนะถ้าสมมติว่าเขาพัน สองเส้นอย่างเงี้ยเราก็ ต้องดูตรงสายรันนะครับสายรัน สายรันตัวนี้เขาพันสองเส้น ถ้าไปดูตรง common แล้วมันหายนะครับข้อมูลมันหายนะครับ common จะต้องมีสามเส้นนะครับตรงนี้ ที่ common เขามี เขาช็อตหายไปนะครับ ก็มี common จะเจอแค่สองเส้นนะครับ ก็เราก็ไปดูที่ run กับสตาร์ทนะครับอันนี้คือการเก็บข้อมูลนะครับก่อนพันนะ แล้วต่อไปก็จะเป็นการนับรอบนะครับ นี่ก็ ข้างหลังนะครับ ข้างหลังช่างก็จะใส่เป็นทินเนอร์นะครับใส่แล้วก็จะตีให้เขาขยับนะครับ ตีให้เขาขยับไปนะครับ ถ้าเขาขยับได้เขาก็ออกไม่ยากครับ
ก็หาอะไรวางให้มันพอดีนะคะ นี่ค่ะ ไขควงไม่มาสักทีนะ เราจะนำเสนอมาก ตีลงไป นี่ค่ะ นี่คือไขควงนะคะ แต่ช่างทองเอามา เปลี่ยนหน้าที่เขานะคะ ตัดปาก ตัดตัวไขควงออกให้เป็น ตัวสกัดขดลวดนะคะ ตีลงไปแบบนี้เลยนะคะ
ตัวนี้ โอเคนี่ใหญ่นิด ตัวเล็ก
เราก็ได้ไขควงอันใหม่มาแล้วนะคะ อันนี้ก็ตัดปากมันเหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ เพราะว่าซื้อมา อันละยี่สิบบาทนะ ไขควงนะ เราก็มาดัดแปลงให้เข้ากับงานเรานะคะ เขาก็จะลงเป็นชุดเลยนะคะทุกคน ต้องไล่นะ อย่าตีฝั่งไหนฝั่งหนึ่งนะ ตีให้ครบทุกฝั่ง นี่ค่ะ เห็นไหมคะว่าลงไปลึกแล้วนะคะ ไปอยู่ข้างล่างนี่ เห็นไหมคะ ไปอยู่ข้างล่างแล้วนะ นี่ เห็นไหมคะ ออกมาอย่างนี้เลย เราก็ ดึงออกได้เลยนะคะ หรือจะส่งแบบเดิมก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะออกเรื่อยๆ โอเค เดี๋ยวขดลวดออกครบแล้วก็ทำความสะอาดสล็อตนะคะ ตัวสล็อตเขา ไม่ต้องทำความสะอาดเยอะ ที่แน่ๆคือต้องตัดกระดาษเมล่าแล้วก็ยัดนะ โอเคค่ะ เริ่มพันแล้วจ้า ชุดแรกพันเส้นคู่นะคะ เราก็มาเริ่มมัดกันเลยนะคะ นี่นะคะ นี่คือฝั่งหัวสายนะ เราจะมัดฝั่งตรงข้ามกับหัวสายก่อนนะคะ มัดแบบนี้นะคะ เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวตอนต่อหัวสายช่างทองจะเขียนวงจรให้ดูด้วยนะคะ เนาะ แต่เราต้องทำการมัดฝั่งนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก็มัดแบบนี้ได้เลย เดี๋ยวช่างทองก็จะมัด แบบนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูตอนต่อหัวสายด้วยนะคะ ต่อหัวสายจะมีวงจรให้ดูด้วยนะคะ เดี๋ยวช่างทองเขียนให้ดูนะ ก็มัดแบบนี้เลยจ้ะ เก็บรายละเอียดฝั่งนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ พูด
ครับก็จะมาต่อหัวสายนะครับ ตัวนี้คือวงจรนะครับ ต่อนะครับ ตัวนี้ต้นรัน ต้นรัน ต้นสตาร์ท ปลายรัน ปลายสตาร์ทนะครับ การต่อก็จะใช้ต้นรันกับปลายสตาร์ทนะครับ เข้า overload นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือ ต้น run นะครับ ตัวนี้คือ
เดี๋ยวค่ะ อีกทีหนึ่งตรงไหนคะ
ตัวนี้คือต้น run นะครับ
โอเค
ต้น run ต้นสตาร์ท ปลาย run ปลายสตาร์ท โอเค แล้วก็เอาปลาย สตาร์ทมาต่อกับต้น run รวมเข้าตรงนี้เลยครับ ตัวนี้เป็น overload นะครับ แล้วก็ กดกีเลยนะครับ ส่วนสายจะออกตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราก็จะ ใช้ สาย ชุดนี้นะครับ นี่นะ ก็จะไม่ได้ถอดนะครับ จะเอาอย่างนี้เลย ครับก็ ตัวนี้ก็ต่อเป็น สายเส้นนี้นะครับ ตัวนี้นะ
เดี๋ยวนะ เช่นไหนคะ
ตัวนี้จะมี overload นะครับ ก็จะมี overload อยู่ในตัวมอเตอร์นะ นี้นะครับก็จะเป็น
ชุดนี้ใช่ไหมคะ
สายชุดนี้เส้นนี้เลยครับ ก็จะ เชื่อมให้ทีละเส้นนะครับ ถ้าใครเชื่อมตรงนี้ก็เอาอะไรรองข้างล่างนะครับ เพราะตะกั่วจะหยดลงไปนะครับ ส่วนช่างจะกะพอดีนะ จะไม่ให้มันหยดนะครับ ถ้าเขาไม่เรียบร้อยเราก็ไล่ตะกั่วนะครับ นี่นะครับเพื่อความสวยงาม แล้วก็ โอเคได้ ชุดรันแล้ว แล้วก็พันผ้าเทปเลย นะครับ จับดูความคมด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาคมให้เราใช้ ครีมนะครับ ดันหน้าสัมผัสเขาให้เนียนนะครับ บีบอย่างนี้นะครับ โอเค เขาก็จะเนียนลง แล้วก็สายสตาร์ทนะครับ ส่วนนี้คือสายสตาร์ท สายสตาร์ทสีน้ำตาลนะครับ ส่วนสีน้ำเงินจะเป็น run นะครับ สีน้ำเงินจะเป็นชุด run ใส่ปลอกสายเลยครับ แล้วก็ จะให้เท่ากันหรือจะยาวกว่ากันก็ได้ครับ แล้วก็พันเลยนะครับ แล้วก็บัดกรีเลยกันนะครับ ถ้าใครกลัวมันหยดก็ออกมาตรงนอกตัวมอเตอร์ ตะกั่วที่ใช้คือตะกั่วหกสิบสี่สิบนะครับ มี เอฟ ซี ถามยี่ห้อนะครับ ส่วนมากช่างจะ
ไม่ได้เน้นยี่ห้อนะ
ส่วนมากมันก็จะมีอยู่ยี่ห้อเดียวนะ แต่ช่างไม่ไม่ไม่เคยเรียก ชื่อยี่ห้อนะครับ มันเป็นของอินเดียหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าตะกั่วที่ใช้ต้องเป็นหกสิบสี่สิบ ประมาณนี้นะครับ ถ้าใช้ไม่ตรงนั้นก็ต้องใช้ ตัวน้ำยาประสานด้วยนะครับ ถ้าค่าน้อยกว่านั้นก็ใช้ได้ครับ ใช้ได้ แต่ว่า งานเราจะไม่สามารถ ควบคุมได้ตามที่เราต้องการนะครับ
ค่าของตะกั่วใช่ไหมคะ
ค่าของม้วนตะกั่วที่จะมาเชื่อมครับ ตัวนี้ไปทางนี้เนี่ยดู ตัวนี้ รูปเรื่องตะกั่วเราไปเนี่ย จริงตัวนี้ช่างจะเอามาทางนี้นะ เพื่อให้เวลายกเขาขึ้นเป็นเซตเดียวกันนะครับ ช่างก็จะ ประมาณนี้ เดี๋ยวก็จะทำการ ล็อกไว้นะครับ
เสร็จแล้วใช่ไหมคะของสาย
ครับผมเสร็จแล้วครับ
เราก็จะมาดูการมัด ตอนนี้ช่างทองกำลังมัดเชือกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอน ประกอบลองกันเลยค่ะ ก็มาอาบน้ำยากันนะคะ อาบน้ำยาแล้วก็ไปอบให้มอเตอร์แห้งนะคะ ให้ขดลวดมันแห้งนะ แล้วเราค่อยมาประกอบแล้วก็ test งานลองงานพร้อมส่งลูกค้าได้จ้า อาบสองฝั่งนะคะ ช่างทองจะอาบอยู่อย่างนี้ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะ ค่อยๆหยดลงไปเพื่อให้เขาซึมนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปประกอบกันเลย มอเตอร์แห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยค่ะ นี่คือชิ้นส่วนที่ประกอบนะ
ยี่สิบ ยู เอฟ นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ ครับ ตรงนี้ก็ตามตำแหน่งเดิมเลยนะครับ
ต้องล็อกสายไหมคะ
เดี๋ยวช่างล็อกสายไว้ดีกว่าเดี๋ยวเผื่อดึงเพลิน ล็อกไว้ตำแหน่งนี้นะ เคเบิล ล็อกสายไว้แล้วก็ กดตามตำแหน่งเดิมตอนที่มานะครับ ของ เอฟ ซี ก็เขียนไว้อยู่นะของช่างก็เขียนไว้ นี่นะครับ น็อตสี่ตัวครับเดี๋ยวมาลองดูกัน น็อตสี่ตัว
ไปค่ะ เสียบปลั๊กลองเลย
แล้วก็ ให้มันฟรีได้นะครับอย่างนี้นะ ด้วย
อ่ะโอเค เสียบปลั๊กแล้ว เดี๋ยวเรามาลองกันเลย วัดกระแสให้ดูด้วย นะคะเดี๋ยวให้ช่างทองเปิดใหม่ค่ะ เพราะว่าจะได้เห็นความแรงของปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มแรงดันสูงนะคะ ความแรงเขาทำให้มอเตอร์กระโดดเลยนะคะ ข้างหลังคือสกอตเทปนะช่างทองติดตรงแกนไว้ให้เห็นว่ามันหมุนนะคะ
กระแสยังกินอยู่
ไปเราไปดูกัน
หนึ่งจุดหก นะครับ ตัวนี้พันเส้นคู่นะครับตอนแรกให้ข้อมูลไปตามที่ลวดมันเหลือนะ แต่พอ มาไล่ดูจริงๆแล้วเขาพันเส้นคู่นะครับรอบก็มีไว้ให้ดูแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ไปหาดูได้นะครับกระแสตามนี้นะครับ หนึ่งจุดหก เดี๋ยวช่างจะลองไว้สองชั่วโมงนะครับบอก บอกลูกค้านะครับ
จะเปิดรันไว้อย่างนี้เลยสองชั่วโมงเนาะ
ใช่ครับ เพราะว่าเผื่อ เอฟ ซี เอาไปแล้วมันมีปัญหาช่วง auto stop นะครับเพราะว่าปัญหามันส่วนมากจะอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นนะตัวนี้เป็น auto stop นะครับ ถ้าเวลาเราไม่ใช้งาน อ่าเราพอเรากำกำฉีดน้ำใช้งาน เออ พอ
เอามาใกล้ได้
พอเราหยุด
โอเคเดี๋ยว อ่ะอีกทีได้ไหมคะ
ตัวนี้คือ โอไอ auto stop นะครับ ถ้าเรา เนี่ยนะตัวเดือยเนี่ยนะ ถ้าเรา หยุดอ่า ถ้าเรา กดฉีดน้ำถ้าเราปล่อยฉีดน้ำ กดฉีดน้ำถ้าเรากดฉีดน้ำก็ก็คำสั่งก็จะ ถูกสั่งงานนะครับ ใครไม่เคยเห็นนะครับตัวนี้ดูไว้นะ ว่าไอ้ที่คำสั่งมันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะครับ
ตรงนี้นะคะ
อ่าใช่
อ่ะอีกทีค่ะชัดๆ
แต่ตัวชุด auto stop ชุดแรงดันมันจะอยู่ตรงหัวปั๊มนะครับ ตัวนั้นถ้าสปริงหัก หรือสปริงล้าจะมีปัญหานะครับ ต้องซื้อชุด ชุดแรงดันชุดนั้นเปลี่ยนใหม่นะ เพราะว่าตัวเนี้ย limit ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว limit มันอยู่ข้างนอก แต่ส่วนมากจะมีปัญหาที่ที่สวิตช์
พอแล้วค่ะกลัว
auto stop นะครับ นี่นะครับ เวถ้าถ้าเวลาเขาทำงานเขามีปัญหาเขาจะแบบนี้นะ
อันนี้คืออาการมีปัญหานะคะ
นี่นี่นะครับ ก็คือให้เปลี่ยนสวิตช์แรงดันได้เลยนะครับ สวิตช์แรงดัน auto stop นะครับ โอเคครับ
โอเคค่ะ
แอนก็ยังกินปกตินะครับ อยู่ หนึ่งจุดหก นะ
อ่าเราจะรันอยู่อย่างนี้สองชั่วโมงนะ แต่เราจะไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่า
เพื่อให้
มัน
เอฟ ซี สบายใจนะครับเพราะว่า
ตัวนี้
เราไม่ได้ประกอบเอง เราจะได้
ก็จะได้สบายใจทั้งสองฝ่าย
เพราะ
อันนี้คือเป็นเราคุยกันในในไลน์นะ
เพราะ
คุยหน้างานนะคะก็
เพราะว่าถ้าเอาไปใช้แป๊บเดียวแล้วพังมันก็ไม่เกี่ยวกับ ตัวมอเตอร์แล้วนะครับ เกี่ยวที่ระบบนะ
อ่า เอฟ ซี ต้องไปไล่ระบบก็คือต้องไปดูที่ระบบอยู่ที่หน้างานเนาะ เมียช่างได้มาแค่ชุดนี้นะคะ ก็ซ่อมแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็พร้อมส่งนะคะ ตัวนี้มาจากอุดรธานีค่ะ
ส่วนตัวนี้ มันสามารถลองได้นะครับ ไม่ไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้นะ
สามารถรันอย่างนี้ได้เลย
เดี๋ยวช่างจะให้ดูก่อน มันจะมีชุดซีลอยู่นะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้จะมี ลูกปืนแล้วก็ชุดซีลนะครับ เดี๋ยวช่างจะเอาน้ำมันมาเลี้ยงไว้นะครับ เขาจะมีซีลกันที่เข้าไปนะครับ โอเค ก็สามารถเอาเอาน้ำมันเลี้ยงไว้ได้นะครับ เพราะว่าช่างจะรันไว้สองชั่วโมงนะ
เพื่อเทสหน้างานนะคะเนาะ
เขาก็จะไม่ร้อนแล้ว อันนี้นะครับ แล้วก็ เปิดรันไปได้เลย เอาเขาไว้ท่านี้นะครับ
นี่ค่ะ ก็หาอะไรมาลองนะ เพราะข้างล่างเขาก็เป็นแกนนะ อุ๊ย ตกใจ ไม่บอกกันบ้างเลย น้ำมันสะสาย
นะครับเขาก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ
อย่างนี้ได้ใช่ไหมคะ อ๋อ สองชั่วโมง โอเค
เสียงเขาดังล้อนะ ถ้าเรายกขึ้นก็จะเงียบนะครับ
เห็นไหมคะ ดังไอ้ตัวรองข้างล่างนะ
ดังตัวรองข้างล่างนะครับ โอเคครับ
โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เพราะถ้าถ่ายให้ดูสองชั่วโมงเนี่ยไม่ไหวแน่ๆนะคะ เนาะ โอเค เท่านี้ก็ส่งงานได้แล้วค่ะ แต่ว่า ส่วน งานตัวนี้ก็คือจะรันอยู่อย่างเงี้ยสองชั่วโมงนะคะ อย่างที่เราคุยกันในไลน์เนาะ นี่คือก็ยังกินอยู่ที่หนึ่งจุดหกนะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ โอเค ผ่านชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ที่ต้องรันสองชั่วโมงอย่างที่บอกอย่างที่ช่างทองพูดนะคะ เพราะว่าเราคุยกับเจ้าของหรือคุยกับ เอฟ ซี นะคะ เพราะว่าติดต่อมาทางช่อง YouTube นะคะ ว่า เราไม่ได้ประกอบนะคะ เนาะเราก็จะเทสลองหน้างานของเรานะคะ ลองงานที่เราพันมอเตอร์ให้ท่านสองชั่วโมง ที่เหลือท่านต้องไปไล่ที่หน้างานอีกทีนึงนะคะ แต่ช่างทองคุยรายละเอียดแล้วแหละว่ามีตรงไหนบ้างนะคะ โอเคค่ะ งานเมียช่างจะประมาณนี้เลยนะคะ ต้อง แก้ไขปัญหาให้ด้วย ซ่อมให้ด้วยนะคะ เนาะโอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ ใครชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ